นี่แหละนะพวกชนชั้นแรงงาน แค่เงินขาดมือนิดๆหน่อยๆก็ทำเอาจะเป็นจะตาย สมองไม่พัฒนาอย่างเงี้ยก็เป็นได้แค่ลูกน้องนั่นแหละ
พวกเราต้องได้เงินเดือนวันนี้ ไม่งั้นเราไม่ทำงานต่อแน่
อยากได้เงินเหรอ
เงินไม่ครบแบบเนี้ยใครเขาอยากจะได้
แล้วก็คิดว่าแกเป็นใคร
หยุด
บอสคะ บอสต้องไล่สองคนนี้ออกนะคะ
พอเถอะคุณส้ม ผมรู้พฤติกรรมของคุณหมดแล้ว
นี่พวกเธอ งานยังไม่เสร็จใครใช้ให้กินข้าว
มื้อเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย หิวจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ แค่นี้ถึงกับจะเป็นจะตายเลยเหรอ อดข้าวแค่มื้อสองมื้อมันจะอะไรกันนักหนา
ถ้าไม่ให้พวกเรากินข้าวพวกเราจะไม่ทำงานต่อนะคะ
ได้ ถ้าฉันฟ้องบอสว่าพวกเธออู้งาน พวกเธอโดนแน่ เพราะว่าพวกเธอทำให้บริษัทเสียหาย
เฮ้ย
มองหน้าทำไม ไม่พอใจอะไรก็ว่ามา
เศร้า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 
อะไรของลุงเนี่ย
ถอนนะฝากให้มันแล้วจะค่อยกลับมากินก็ได้ ไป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 
โอ๊ย หิวอะ หิวมากหิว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 จนจะกินควายได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย
จริง คนบ้าคนบอแบบนี้ก็มีด้วยอ่ะ เร่งงานจนพวกเราจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
อืม เออ เดือนนี้จะได้เงินเดือนไหมเนี่ย ไม่ได้มาสองเดือนแล้วนะ
เออว่ะ เราก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
แล้วลุงอะได้เงินเดือนแล้วยัง
ยังเลย เดี๋ยวลองถามมันอีกจักหน่อย
โอ้ รอไม่ไหวแล้ว ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าน้ำมันค่ากับข้าวตายแบบนี้ตายอดตายตายตาย
ใช่ใช่ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันน่ะ ไม่ได้เงินเดือนมาตั้งสองเดือนแล้ว แม่โทรตามฉันแบบยิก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 ทุกวันเลย
เอานะจักหน่อยถ้าก็ยังมีข้าวกินบ่ได้ถึงกับอดตาย
ลุงลุงคิดได้แค่นี้เหรอคิดได้แค่นี้ไงถึงได้โดนเขากดขี่ข่มเหงถึงได้โง่แบบนี้ไงเป็นได้แค่คนขับรถ
จะสั่นกี่ข่าวแล้วเจ้าก็ออกไปทวงเงินทีหลังลุงจะไปส่งของต่อ
ทวงแน่ ฉันไม่ปล่อยเอาไว้หรอก คุณส้มคะ บอสอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ มีอะไร
เราจะมาถามเรื่องเงินนะคะ
เงินอะไร
เงินเดือนของพวกเราไม่ออกมาสองเดือนแล้วนะคะ นี่ก็สู่เดือนที่สามแล้วอะค่ะ อยากจะมาถามว่าบริษัทจะออกให้เราเมื่อไหร่กันแน่
รอให้ฉันเคลียร์บิลลูกค้ารอบนี้ก่อน
ไม่ได้ พวกเราต้องได้เงินเดือนวันนี้ ไม่งั้นเราไม่ทำงานต่อแน่
เธอมาขึ้นเสียงกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ คนเหมือนกัน ไม่ว่าจะหัวหน้าหรือลูกน้อง ก็คนเหมือนกันทั้งนั้นแหละ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
อย่าแคท ฉันต้องส่งเงินให้แม่เว้ย
อยากได้เงินเหรอ พอดีว่า เท้าฉันมันเปียกน้ำพอดีเลยอะ ถ้าอยากได้เงินก็ก้มลงมาเช็ดเท้าให้ฉันสิ เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้
ทำอะไร
อยากได้เงินเหรอ ก็ก้มลงไปเก็บเอาสิ
เอามานี่ ไม่ต้องเอาหรอก ดูก็รู้ว่าไม่ครบ เงินเนี่ยฉันไม่เอา
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปถามบอสเองละกันว่า เงินพวกเราจะครบเมื่อไหร่
นี่แหละนะพวกชนชั้นแรงงาน แค่เงินขาดมือนิดๆหน่อยๆก็ทำเอาจะเป็นจะตาย สมองไม่พัฒนาอย่างเงี้ยก็เป็นได้แค่ลูกน้องนั่นแหละ เงินน่ะฉันให้พวกเธอไปแล้วนะ พวกเธอไม่เอากันเอง
เงินไม่ครบแบบเนี้ย ใครเขาอยากจะได้
แล้วแกคิดว่าแกเป็นใคร
หยุด
บอสคะ บอสต้องไล่สองคนนี้ออกนะคะ
พอเถอะคุณส้ม ผมรู้พฤติกรรมของคุณหมดแล้ว
งานยังไม่เสร็จใครใช้ให้กินข้าว
ขอพักแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอคะ
มื้อเช้าก็ยังไม่ได้กิน หิวจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ แค่นี้ถึงกับจะเป็นจะตายเลยเหรอ อดข้าวแค่มื้อสองมื้อมันจะอะไรกันนักหนา
ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะครับ
อะไรคะบอส
นี่คือเอกสารการจ่ายเงินเดือน ที่ผมจ่ายให้ทุกคนแล้วก็ทุกเดือนจนครบ แต่ทำไมทุกคนยังไม่ได้ล่ะครับ แสดงว่าคุณเอาเงินเดือนของพวกเขาไปใช้เหรอครับ
คือเออ
นี่คือแกเอาเงินเดือนพวกเราไปใช้ใช่ไหม
ถ้าทำแบบเนี้ย สงสัยคงต้องแจ้งความแล้วแหละ
อย่านะ อย่าแจ้งความนะ ฉันขอโทษ ฉันจะหาเงินทุกบาทมาคืนให้
คุณส้มครับ ผมจะหักเงินเดือนคุณ เพื่อที่เอามาจ่ายให้ทุกคน แล้วผมจะแจ้งความเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด ไปสำเนินต่อในคุกนะครับ